สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันเฮ้ยวันนี้วันหยังฮะ วันหยังฮะ วันที่11วันอะไร
วันอังคาร
วันอังคารป่ะ สวัสดีวันอังคารครับทุกคนวันนี้จะมา รีวิวกระทิงแดงครับกระทิงแดงจะมีนะครับวิตามิน B แล้วก็วิตามิน C สูงครับ วิธีกินก็คือเปิดฝาครับ <laughs> วันนี้เปิดฝาครับ ทดสอบมึงว่าสิแสบสำไหนได้ กระทิงแดงกระทิงแดงครับ กระทิงแดง กินหลายเนี่ยบดีนะครับกระทิงแดงเพราะมันมีเขาเรียกว่ากลูโคส กลูโคสเนี่ยมันจะ กลูโคสมันจะให้พลังงานเลยที่ปกติกลูโคสเนี่ยกลูโคสมันจะอยู่ในรูปแบบของน้ำตาลที่เราทานเข้าไปแต่ว่าถ้ากระทิงแดงพวก M100 เนี่ยมันจะเป็นกลูโคสสำเร็จรูปหรือว่าเป็นน้ำตาลที่ ไปให้ร่างกายทำงานได้ทันทีเลยนะครับมันจะทำให้เราไม่เหนื่อยดูแบบ ทึงถังทึงถังนะมากขึ้นมาคือคนนะที่จริงแล้วมันคือกลูโคสครับถ้า เขาเลยกำหนดให้ดื่มไม่เกินวันละ2ขวดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ไปทำงานมากเกินไปนะครับไม่ให้กลูโคสเข้าไปในเลือดมากเกินไปนะครับ กินกระทิงแดงครับวันนี้ขวดแรกพอ <laughs>
มึงอะมักส่งยังหวะ
แซ่บขนาด แซ่บเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียจะกินหลายนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะ กินข้าวได้ครับ กินข้าวกัน
นั่นเดี๋ยวไม่เอาตัวนี้ นี่ขอหน่อย ไก่กับนี่